สวัสดีนักศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตสุพัฒน์สารนอก อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ครั้งแรก ของรายวิชาสัมมนาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา สำหรับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะครับ หัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นการ พูดเกริ่นนำนะครับสำหรับรายวิชานี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหาที่จะเรียนนะครับ แล้วก็ พูดเกี่ยวกับ คำสำคัญนะครับ keyword คำสำคัญในรายวิชา ซึ่งมีอยู่ สองสาม คำด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนักศึกษานะครับ ที่กำลังฟังทางออนไลน์อยู่นะครับ และก็ฟังย้อนหลังนะครับ ทางสื่อและช่องทางอื่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับ กับทุกๆท่านนะครับสำหรับ รายวิชานะครับ ซึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นการสอนออนไลน์ครั้งที่สามของสัปดาห์แรกนะครับ ของการเปิดเทอมเปิดภาคเรียนของภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในรายวิชาที่สามนะครับ ซึ่งนักศึกษาที่เข้ามาเรียนนะครับ ก็ยังคงต้องเรียนออนไลน์เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับ ก็ ยัง มีโอกาสที่จะกลับมาเพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็อยู่ในระดับของ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กว่าคนต่อวัน นะครับ และจังหวัดนครราชสีมาเราก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ เพราะมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวิชาสัมมนาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ เมื่อพูดถึงสัมมนานะครับ สัมมนานะครับ seminar นะ ถ้ามาจากภาษาอังกฤษนะครับ S E M I N A R นะครับ seminar นะครับ ทุกท่านก็อาจจะ นึกถึงคำที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างเช่น symposium นะครับ หรือแม้แต่เล็กลงมาหน่อยก็เป็น conference นะครับ หรือเป็น meeting นะครับ สัมมนานะครับ meeting conference symposium เนี่ย ก็เป็นลักษณะของการจัดกิจกรรมนะครับ ที่ให้คนเนี่ย มาพบปะเจอกันนะครับ นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็อาจจะจัดแบบ new normal นะครับ จัดแบบเว้นระยะห่างนะครับ หรือจัดแบบพบปะ เจอกันแบบออนไลน์นะครับ ทีนี้มาดูสำหรับรายวิชานี้นะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า Seminar in Educational Technology and Communications นะครับ ก็เป็นรายวิชาที่ต้องจัดงานสัมมนา นะครับทางการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการจัดและช่วยในการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาประเด็นที่ เรา สนใจต่อยอดขึ้นไปนะครับ หัวข้อที่เราจะต้อง จัดแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ หรือว่านักศึกษาต้องเรียนรู้เนี่ยนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสำรวจสภาพปัญหาและบริบทในระบบการศึกษา นะครับ ตรงนี้ระบบการศึกษาเนี่ยอาจจะเป็นระบบการศึกษาของประเทศไทยนะครับ หรือเป็นระบบการศึกษาของต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับ และในการสำรวจสภาพปัญหาและบริบทของระบบการศึกษาเนี่ยนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบัน อาจจะทำได้ยากนะครับ ในการที่จะลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลเพื่อที่จะไปที่โรงเรียน ไปดูห้องเรียนไปสัมภาษณ์ คุณครูนะครับ ไปคลุกคลีอยู่กับนักเรียนเพื่อให้ทราบถึงปัญหาของ การศึกษาเนี่ยนะครับ ในตรงนี้อาจจะทำได้ยากนะครับ ในการสำรวจเนี่ยเราจะทำอาจจะทำการเก็บข้อมูลนะครับ ได้สองแบบ แบบแรกก็คือ แบบของ การเก็บข้อมูลปฐมภูมิก็คือการลงพื้นที่นะ อย่างที่กล่าวไปเมื่อตอนต้นเมื่อกี้นะครับ ลงไปที่โรงเรียนไปเจอคุณครูไปเจอนักเรียนนะครับ หรือเราอาจจะทำในแบบที่สองนะครับ ก็คือการ เก็บข้อมูลแบบทุติยภูมินะครับ ก็คือการสำรวจการค้นคว้าการเก็บข้อมูลจาก สิ่งที่เขาได้รวบรวมไว้แล้วนะครับ ในที่นี้อาจจะเป็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลจากเครือข่ายสังคมออนไลน์ ประเด็นปัญหานโยบายอะไรต่างๆ ที่มีการรวบรวมและก็เก็บไว้บนระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ นักศึกษาอาจจะใช้วิธีที่สองนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ เมื่อเราสำรวจปัญหาได้แล้วนะครับ หรือในบางนักศึกษาบางท่านนะครับ อาจจะคิดว่า ประเด็นปัญหาเนี่ย ไม่เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับตัวเองมาก แต่สำหรับตัวเองมองในมุมของการพัฒนาการศึกษานะครับ ชอบมุมในการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นในวงการการศึกษานะครับ นักศึกษาก็อาจจะเลือกในประเด็นที่ตัวเองสนใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนานะครับ แล้วก็นำประเด็นเนี้ยมากำหนดเป็นชื่อเรื่องนะครับ ก็ให้เลือกเอานะครับ ระหว่างที่จะหนึ่งก็คือเลือกสำรวจแล้วก็หาปัญหา อย่างที่สองก็คือ สำรวจนะครับ เก็บข้อมูลแล้วก็หาประเด็นที่จะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาจุดตรงนั้น ประเด็นเรื่องนั้นให้มันดีขึ้น ให้การศึกษามันดีขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อแรกที่นักศึกษาอาจจะต้องเรียนรู้นะครับ หัวข้อที่สองนะครับ เมื่อนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะทราบ ปัญหาประเด็นปัญหาของตัวเองแล้วนะครับ ที่สนใจแล้วนะครับ หรือทราบประเด็น สิ่งที่ตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาในระบบการศึกษาแล้วนะครับ ก็ให้นักศึกษาเลือกมาสักหนึ่งหัวข้อนะครับ เลือกมาสักหนึ่งอย่างนะครับ เพื่อที่จะกำหนดนะครับกำหนดหรือหาวิธีการ หรือหานวัตกรรม หาเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เข้ามา ที่จะช่วยในการแก้ปัญหา หรือว่าช่วยในการส่งเสริม หรือว่าเปลี่ยนแปลงประเด็นที่ตัวเองสนใจนี้ให้ดีขึ้นนะครับ สองหัวข้อแล้วนะครับ หัวข้อแรกก็คือ ต้องกำหนดปัญหา ต้องหาประเด็นที่ตัวเองสนใจ หัวข้อที่สองก็คือเมื่อกำหนดแล้วไปหาเครื่องมือ ไปหาวิธีการหาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ หัวข้อที่สามนะครับ ที่เราจะได้แลกเปลี่ยนศึกษากันหัวข้อที่สามก็คือเราจะต้องมีการวางแผนนะครับ มีการเตรียมการนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับ เรื่องของการเขียนโครงการ เรื่องของการ จัดทำเรื่องของระบบขั้นตอนของการเตรียมงานต่างๆนะครับ ที่จะจัดงานสัมมนานะครับ หัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อที่สี่นะครับ เมื่อมีการวางแผนเตรียมการแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่เรื่องของการจัดสัมมนานะครับ จัดสัมมนาด้วยวิธีการที่เหมาะสมเพื่อแก้ไขปัญหา หรือเพื่อ เอ่อ พัฒนาประเด็นที่ตัวเองสนใจ เปลี่ยนแปลงประเด็นที่ตัวเองสนใจเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ และเมื่อจัดงานสัมมนาเสร็จแล้ว หัวข้อต่อมาก็คือหัวข้อที่ห้านะครับ นักศึกษาก็จะต้องสรุปผลนะครับ สรุปผลของการของงานสัมมนานะครับ แล้วก็ประเมินผล เอ่อ เอ่อเก็บและประเมินผลงานสัมมนาที่ตัวเองได้จัดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีการเก็บผลประเมินผลเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาจะต้องสรุปผลนะครับ ออกมาในรูปของสื่อนะครับ สื่อณที่นี้อาจจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์นะครับ หรือแม้แต่สื่อ on air เพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะทำการเผยแพร่ข้อมูลสำหรับต่อผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณชนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็อาจจะมีช่องทางเยอะแยะเลยในการเผยแพร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางด้าน สื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียนะครับ หรือช่องทางทางด้านการใช้การ on on air นะครับ ทั้งภาพและเสียงทางมัลติมีเดีย ทางช่องทางที่นำเสนอได้ แบบภาพเคลื่อนไหวนะครับ เช่น YouTube อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับหัวข้อวิชานี้นะครับ ที่เราจะเรียนกันก็จะมีประมาณ ประมาณ ห้าถึงหก หัวข้อที่กล่าวมานี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดู ในเรื่องของ คำสำคัญในรายวิชานี้นะครับคำสำคัญในรายวิชานี้เนี่ยชื่อวิชาสัมมนาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับคำสำคัญเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองคำใหญ่ๆนะครับ ก็คือคำว่าสัมมนา นะครับ และคำว่าเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา นะครับ เมื่อพูดถึงคำว่าสัมมนาเนี่ยนะครับ สัมมนานี่ความหมายจริงๆในภาษาอังกฤษเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินนะครับ มาจากคำว่า Seminarium นะครับ S E M I N A R I U M นะครับ ถ้าขออภัยเนาะ ถ้าออกเสียงผิดนะครับ เป็นภาษาละตินนะครับ ซึ่งแปลว่าแปลงเพาะพันธุ์เมล็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นรากศัพท์ของภาษาไทยเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษจะมาจากละตินเนาะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะมาจากภาษาบาลีนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยของเราคำว่าสัมมนาสอเสือมหานากาศมอม้ามอม้านอหนูสระอานะครับ มอม้าสองตัวนะสัมมนานะครับ จะมาจากรากศัพท์ภาษาบาลีที่มาจากคำว่าสัมนะครับ สอเสือแล้วก็มีวงกลมข้างบนเนี่ยเนี่ยคือภาษาบาลีนะครับ แต่ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็คือสอเสือสระอำนะครับ บวกคำว่ามอม้านอหนู นะครับ บวกคำว่ามอม้านอหนูนะครับ หรือ สัมเนี่ยบวกคำว่าถ้ามอม้านอหนูเนี่ยคนอาจจะออกเป็นเสียงมนเนาะสัมบวกมนนะครับ แต่จริงๆมันออกเป็นเสียงเป็นสัมมนะนะครับ สัมมนะ หรือออกเสียงอีกอันหนึ่งก็คือสัมมนานะครับ มีนอหนูนอหนูสระอาอยู่ข้างหลังนะครับ คำว่าสัมเนี่ยมันแปลว่ารวมนะครับ มันแปลว่ารวม ส่วนคำว่ามะนะหรือมะนาเนี่ยนะครับ มันแปลว่าใจนะครับ เมื่อเอาสองคำนี้มารวมกันเนี่ย สัมมนาเนี่ยกลายเป็นสัมมนาเนี่ย มันจึงแปลว่าการรวมนะครับ การรวมใจกัน การร่วมประชุมกัน เพื่อขบคิดปัญหานะครับ โดยอาศัยการค้นคว้า การหาข้อมูลเป็นหลักฐานเข้ามาถกเถียงกันนะครับ อันนี้ก็คือความหมายสั้นๆของคำว่าสัมมนานะครับ ทีนี้มาดูความหมาย อื่นๆนะครับ ตามที่อย่างเช่นพจนาพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานเนี่ยนะครับ ท่านก็ให้ความหมายไว้ว่าสัมมนาเนี่ยหมายถึงการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น เพื่อหาข้อสรุปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผลของการสัมมนาถือว่าเป็นข้อเสนอแนะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้นำไปปฏิบัติตาม หรืออาจไม่ปฏิบัติตามก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ในเวอร์ชั่นของราชบัณฑิตยสถานนะครับ ทีนี้ ในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็เป็นของสารานุกรมนะครับ The The New Encyclo The New Encyclopedia นะครับ อันนี้ก็เป็นของต่างประเทศเนาะเขาก็บอกไว้ว่าการสัมมนาเนี่ยหมายถึงการประชุมแลกเปลี่ยนทัศนะและความรู้ระหว่างนักศึกษาระดับสูง เพื่อประโยชน์ในการค้นคว้าแลกเปลี่ยนผลที่ได้ จากการศึกษาค้นคว้าโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือนะครับ เราก็จะเห็น ในคำคำนี้เราก็จะเห็นการปฏิบัติจริงๆ ก็อย่างเช่นนักศึกษาที่เป็นรุ่นพี่เราระดับปริญญาโทระดับปริญญาเอกนะครับ ระดับปริญญาโทเนี่ยต้องไปเข้าร่วมงานสัมมนานะครับ ต้องไปร่วมนำเสนอในงานสัมมนานะครับ แต่ระดับปริญญาเอกเนี่ยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานสัมมนา หรือเป็นผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นในงานสัมมนาเนาะนะครับ อันนี้อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ในต่างประเทศเขาจะแปลความหมายประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มีนักวิชาการนะครับ อาจารย์ของฝั่งประเทศเราบ้าง อย่างอาจารย์ทวีปอภิสิทธิ์นะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่า นะครับการสัมมนาเนี่ยนะครับก็คือการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นและประสบการณ์ซึ่งกันและกันในระหว่างผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับผลจากการสัมมนาเนี่ยจะช่วยสร้างความเข้าใจอันดีสร้างความชัดเจนและความถูกต้องแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาซึ่งจะส่งผลให้การปฏิบัติงานในเรื่องที่สัมมนานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของงานสัมมนานะครับ สรุปแล้วนะครับการสัมมนาคืออะไรนะครับถ้าหากจะสรุปสั้นๆการสัมมนาเนี่ยก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับกิจกรรมที่แบ่งออกอาจจะแบ่งออกเป็นสองวิธีนะครับก็คือใช้วิธีการประชุมนะครับหรือใช้วิธีการสอนนะครับซึ่งสองวิธีนี้มีความคล้ายคลึงกันก็คือ มีเป้าหมายเดียวกันนะครับโดยมีรูปแบบโดยอาจจะมีรูปแบบที่ยืดหยุ่นเหมาะสมกับสถานการณ์และวัตถุประสงค์เป็นกระบวนการรวมกลุ่มโดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นกระบวนการรวมกลุ่มรวมผู้สนใจนะครับที่มีความรู้ทางวิชาการใกล้เคียงกัน รวมเข้ามาเพื่อแสดงความคิดเห็นรวมเข้ารวมคนกลุ่มนี้เข้ามาเพื่ออภิปรายรวมคนกลุ่มนี้เข้ามาเพื่อถกเถียงโต้ตอบพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเพื่อสร้างสรรค์ทัศนะใหม่ๆความรู้ใหม่ๆอันจะนำมาซึ่งความคิด เห็นและข้อมูลทางวิชาการที่นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้นะครับอันนี้ก็คือสรุปความหมายสั้นๆของคำว่าสัมมนานะครับทีนี้มาดูความหมายของคำอีกคำหนึ่งนะครับก็คือ ความหมายของคำว่า เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเนี่ยถ้าหากจะแปล ให้ฟังสั้นๆเข้าใจง่ายก็คือ เทคโนโลยี นะครับก็คือระบบที่สามารถทำการถ่ายทอดสาระให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพโดยการประยุกต์ใช้เทคนิควิธีการแนวคิดอุปกรณ์และเครื่องมือมาใช้ในการแก้ปัญหาทางการศึกษานะครับเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ นะครับทวนอีกทีหนึ่งเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาก็หมายถึงระบบที่สามารถถ่ายทอดสาระให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเป็นระบบนะครับเป็นระบบที่สามารถถ่ายทอดสาระให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยระบบนี้นะครับอาจจะเป็นการประยุกต์ใช้เทคนิควิธีการแนวคิดอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือมาใช้เพื่อการแก้ปัญหาทางการศึกษานะครับ เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะมองถึงเฮ้ยมันต้องเป็นอุปกรณ์มันต้องเป็นเครื่องมือไม่ใช่นะครับในความหมายของเทคโนโลยีตรงนี้มันหมายถึง การประยุกต์ใช้เทคนิควิธีการแนวคิดนะครับรวมถึงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอ่ะทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเราลองมาแยกคำว่าเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาออกเป็นสองคำเนาะนะครับลองมาดูคำว่าเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีเนี่ย ถ้าหากเราพูดถึง ถ้าหากเราจะนึกถึงภาพที่ติดหัวเรามาเนี่ยเราจะนึกถึงสิ่งที่ทันสมัย นะอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ นะครับที่มีความเร็วความแรงมือถือรุ่นใหม่ๆหรือเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอะไรใหม่ๆ นะครับรวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าอะไรทางการแพทย์สิ่งใหม่ๆอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงอะไรที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือเป็นทางด้านวิศวกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มีเงินที่มีการซื้อกันใช้เงินมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะนึกถึงไปอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันหมายถึงสิ่งที่มีความเฉพาะลงมานะครับนั่นก็คืออาจจะหมายถึง การประยุกต์ใช้เทคนิค วิธีการ นะครับหรือ แนวคิดหรือนวัตกรรม หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับเข้ามาใช้เพื่อพัฒนางานให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นะครับนี่คือคำว่าความหมายของเทคโนโลยีนะครับพอมาดูคำที่สองที่แยกออกมาก็คือการสื่อสารการศึกษานะครับเดี๋ยวขออนุญาตแยกออกอีกทีหนึ่งนะครับก็คือคำว่าการสื่อสารกับคำว่าการศึกษาเนาะ การสื่อสารเนี่ยนะครับมันเป็นการสื่อสารมันเป็นมันมันเป็น เขาเรียกว่าไม่ใช่นามธรรมเนาะเป็นเป็นกรรมเป็นกิริยาใช่ไหมครับเป็นการกระทำอ่ะ การสื่อสารเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นระหว่าง สิ่งสองสิ่งนะครับสองฝ่ายอ่ะพูดพูดเป็นสองฝ่ายดีกว่านะครับมันก็คือกระบวนการที่เริ่มต้นจาก เริ่มมีจากผู้ส่งสารนะครับกับผู้รับสารและมีสารนะครับ นะครับการสื่อสารเนี่ยมันคือกระบวนการที่เริ่มจากผู้ส่งสารส่งสารผ่านช่องทางอะไรก็ได้นะครับไปยังผู้รับสารนะครับมันเป็นกระบวนการส่งหรือถ่ายทอดเนื้อหาสาระเป็นเรื่องราวเป็นข่าวสารเป็นข้อมูลเป็นความรู้เป็นประสบการณ์เป็นความคิดเห็นนะครับเป็นความรู้สึกเป็นความสนใจหรือแม้แต่เป็นทัศนคติต่างๆ จากผู้ส่งไปยังผู้รับนะครับโดยอาศัยสื่อหรือช่องทางต่างๆนะครับสื่อหรือช่องทางต่างๆตรงนี้ก็อาจจะเป็นตั้งแต่การพูดคุยกันธรรมดาหรือหมายถึงการพูดคุยทางโทรศัพท์การพูดคุยการ แชทการ ส่งต่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็คือการสื่อสารกันทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูคำสุดท้ายที่ถูกแยกออกมาก็คือคำว่าการศึกษานะครับการศึกษาคืออะไรนะครับการศึกษาเนี่ยมันเป็นคำใหญ่นะครับมันอาจจะเป็นถ้าตรงกับภาษาอังกฤษก็คือคำว่า education นะครับ แต่เราอาจจะใช้สับสนกันเนาะระหว่างคำว่า study ใช่ไหมครับ study หรือว่าคำว่า learning ใช่ไหมครับ learning ก็คือ learn learning ก็คือการเรียนรู้ study คือการศึกษาค้นคว้าแต่คำว่าการศึกษาเฉยๆเป็นคำใหญ่ที่คลุมทุกคำเอาไว้ก็คือคำว่า education นะครับการศึกษาเนี่ยมันคือกระบวนการอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งสังคมเนี่ยมันคือกระบวนการอย่างเป็นทางการซึ่งมันมันถูก หล่อหลุมันถูกหล่อหลอมผ่านระยะเวลานะครับในสังคมสังคมหนึ่งและสังคมสังคมหนึ่งเนี่ยต้องการส่งผ่าน สิ่งต่างๆที่รวบรวมหล่อหลอมไว้เนี่ยอาจจะเป็นความรู้อาจจะเป็นทักษะอาจจะเป็นเรื่องของจารีตประเพณีค่านิยมนะครับที่สั่งสมมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่มานะครับเพื่อส่งต่อไปคนอีกรุ่นหนึ่งอาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับนะครับเช่น เป็นการสอนบอกต่อกันมาและต่อมาก็เกิด การสอนในสถานศึกษาเกิดขึ้นนะครับก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งต่อ นะครับ การศึกษาเนี่ยปัจจุบันเขาก็แบ่งออกเป็นการศึกษาในระบบโรงเรียนนะครับศึกษาภาคบังคับนะนะครับอันที่สองก็คือการศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับและอันที่สามก็คือการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับอย่างที่เราเห็นโฮมสคูลหรือว่าเรียนนอกระบบเรียนที่บ้านอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่าการศึกษานะครับและเมื่อนำคำ สามสี่ คำนี้มารวมกันนะครับเทคโนโลยีมาบวกกับการสื่อสาร แล้วก็มาบวกกับคำว่าการศึกษาเนี่ยนะครับก็อาจจะ แปลงเป็น สรุป ง่ายๆนะครับเป็นความหมายประมาณนี้นะครับก็คือ นะครับเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับก็คือศาสตร์ที่ว่าด้วยวิธีการถ่ายทอดสาระระหว่างผู้รับและผู้ส่งนะครับ ระหว่างระหว่างผู้รับและผู้ส่งเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการที่ว่าด้วยวิธีการถ่ายทอดสาระระหว่างผู้รับและผู้ส่ง นะครับโดยใช้เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา นะครับโดยใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาพูดให้มันง่ายๆขึ้นนะครับซึ่งโดยกระบวนการมันก็อาจจะหมายถึงการประยุกต์ใช้นะครับการประยุกต์เอาเทคนิควิธีการแนวคิดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะครับมาใช้เพื่อแก้ปัญหาทางการศึกษา ทั้งในด้านของการขยายงานทางด้านการศึกษาออกไปเช่นสอนหนึ่งคน ให้ สอนได้มากกว่าหนึ่งคนให้สอนได้เป็นหนึ่งร้อยคนสอนได้เป็น หนึ่งพัน คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับและอีกด้านหนึ่งก็คือใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเพื่อปรับปรุงคุณภาพของการเรียนการสอนนะครับก็หมายถึงว่าอาจจะสอนหนึ่งคนห้าคนสิบคนแต่ว่าสอนห้าคนสิบคนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพการเรียนการสอนก็คือเด็กเนี่ยนะครับมีคุณภาพหลังจากที่ได้รับการสอนเนี่ยสูงขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกนะครับของการ สอนของการเรียนวันนี้นะครับสำหรับรายวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับของนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับเราก็จะมีการบันทึกเป็นพอดแคสต์สรุปการเรียนไว้อย่างนี้ทุกครั้งให้นักศึกษาได้ เป็นช่องทางในการรับสารในการเรียนรู้ทั้งย้อนหลังและก็ ฟังเพื่อที่จะเพิ่มเติมข้อมูลในการเรียนเข้าไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็เกริ่นนำวิชาสัมมนาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ